อันนี้เป็นห้องน้ำสำเร็จรูปครับเราจะต่อห้องน้ำน็อคดาวน์ครับ นี่ครับ
เอาตัวเล็กก็พอแล้วเดี๋ยวพัง
ฮะตัวเล็กเหรอ
เดี๋ยวพังเยอะ มันบางเดี๋ยวพังเยอะ ตามปูยาก
นี่ข้างในจะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาต่อห้องน้ำน็อคดาวน์ครับ
ปากบอมอยู่ไงมันนี่เหรอ
นี่ครับเราก็จะใส่สายกันทรุดเข้าไปก่อนนะครับ ทุกครั้งที่เราต่อห้องน้ำจะให้ดีครับมันต้องมีสายกันทรุดนะครับพี่น้อง
นั่นแหละสุดแค่นั้น
ถ้า ท่านใดไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ แต่ช่างแนะนำก็ถ้ามีก็ดีครับสายกันทรุดช่วยได้เยอะมากๆเลยครับ อันนี้คือสายกันทรุดขนาด4 นิ้วนะครับ ซื้อมาพร้อมก็จะแถมข้อรัดสแตนเลสอย่างดีเลยครับไม่เข้าสนิมครับใช้ได้นาน อันนี้คือห้องน้ำน็อคดาวน์ครับสำเร็จรูปยกมาทั้ง ตัวเลยครับแล้วก็มาต่อท่อน้ำออกน้ำเข้าเอง สะดวกสบายครับ ในการติดตั้ง ง่ายมาก ห้องน้ำน็อคดาวน์นะครับมันจะมี3เส้นนะครับน้ำทิ้งตัวนี้ครับชี้เด้ อันนี้คือน้ำทิ้งนะครับน้ำทิ้งห้องน้ำน็อคดาวน์แล้วตัวใหญ่ อันนั้นเป็นท่อส้วมครับแล้วตัวเล็กสุดริมนู้นก็จะเป็นท่อน้ำดีนะครับมันมีอยู่3ท่อเราต้องต่อให้หมดทุก3ท่อนะครับ แค่นี้เราก็จะ ถ้าเสร็จงานนี้เราก็จะใช้งานห้องน้ำได้แบบสบายใจนะครับ ตัวนี้เราก็เจาะเสร็จแล้วเราอยู่ในขั้นตอนที่ขุด ดินขุดทรายขึ้นมานะครับ
เที่ยวข้องอก็ได้
เราก็จะวางท่อ
นั่น
4 นิ้วลงไป เราจะขุดให้มันพ้นท่อเพราะเราจะเทปูนข้างบนนะครับ
ลงลึก
งานห้องน้ำเป็นงานไม่ง่ายและไม่ยากครับถ้าเราเข้าใจกับเนื้องานนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับและมาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ไม่ว่าท่านนั้นจะเป็นใครผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผม
มันต้องขยับท่ออากาศอะ
ขอบคุณทุกกำลังใจเลยครับผม อะไรนะ
ต้องขยับท่ออากาศ
ไม่เป็นไร ขยับของเราก็ต้องขยับ เกียร์ท่อขาดใช่ไหม
ใช่
อ๋อไม่เป็นไร
วางไม่ได้
ตอนนี้เราก็เจาะเสร็จแล้วนะครับ เจาะเสร็จแล้วก็จะขุดดินขึ้นมา เพื่อทำทางวางท่อขนาด4นิ้วท่อส้วมครับ และท่อนิ้วครึ่งเป็นท่อน้ำทิ้งเราจะลงบ่อนี้ครับนี่ครับ จะเป็นยังไงนั้นก็ คอยดูแนวทาง กันต่อไปนะครับ ไม่ยากครับงานห้องน้ำไม่ยากครับถ้าเราทำผมความเข้าใจ
ขุดเดี๋ยวพี่เอาโกยขึ้น
ไม่ยากครับงานห้องน้ำง่ายนิดเดียวครับ
ไม่ต้องขุดใหญ่ขนาดนั้น
เพียงแต่เราต้องใช้เวลาในการทำงานนิดหนึ่ง ใจเย็นๆกับงานครับผม นี่ครับ ตอนนั้นทีมงานเรากำลังขุดอย่างขมักเขม้นครับ ขอดูหน้าตาตอนขุดหน่อยหันหน้าสิ นี่ครับทีมงานเราขมักเขม้นกับการขุดมากเลยครับ
ฮะ
ย้ายจุดน้ำหลบเลย
กลางเก้าอี้
เริ่มวางท่อส้วมแล้วครับ นี่เป็นวิธีการต่อห้องน้ำน็อคดาวน์นะครับ ท่อส้วมท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้ง3อย่าง ทากาวเลยนะครับ พอทากาวเสร็จแล้วก็ ใช้นิ้วปาดหน่อยหนึ่ง นี่ครับทากาวเข้าไป พอทากาวเสร็จแล้วสวม นี่ครับแย่ไป ข้างล่างนี้เป็นถังส้วมนะครับ เราลองเทียบดูก่อน ต้องวางตัวนึง ตลับเม็ดมาด้วย10 เซน หน้าตาการต่อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แค่นี้ครับ ก็เป็นการต่อท่อส้วม ผมพูดดีกว่ามันผมพูดแล้วดังเบาอ่ะมันต้องมีไมค์
ตอนนี้กำลัง ต่อจ้ำเข้าไปแล้วครับเป็นท่อส้วมครับ
พอแล้ว พอเล็กตัวแตก
โอเค ใส่ไปแล้ว ตอนนี้คือเรียบร้อยจบงานฝัง แล้วก็เทปูน
พูดถึงไอ้ถ้าต่อน้ำนี่ก็ขี้ได้เลยเนี่ยใช่อาจารย์
อันนี้เขาคันนี้ก็เหลือท่อน้ำทิ้งกับท่อน้ำดี ตอนนี้เรากำลัง จ้ำท่อน้ำทิ้ง ท่อน้ำทิ้งต่อเลยอย่างนี้
แล้วนี่ก็ ท่อน้ำทิ้งนะครับขนาดนิ้วครึ่ง สำหรับห้องน้ำน็อคดาวน์
โอเค ตอนนี้ท่อน้ำทิ้งก็เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้ว
เดี๋ยวท่อน้ำดี
ตอนนี้ก็เหลือแต่ท่อน้ำดี
นี่ครับน้ำดีข้างผนังกำแพงเราก็เดินไปแล้ว นี่ครับ น้ำดีที่เข้าห้องน้ำน็อกดาวน์ครับ
หาไม่ปากเลยเด็ก หาไม่ปาดมาปาด
นี้เราก็ต่อท่อเสร็จแล้วแล้วก็กบ
ไม้กวาดก็ต้องเป็นไม้กวาดมะพร้าวเหรอ
ครับ
จะได้เอามาให้
ครับ
ฉันจะฝาก
กบท่อแล้วครับแล้วก็เราจะเทปูนระดับต่อไปนะครับ แล้วตรงนี้ตรงปากบ่อตรงนี้เราก็จะก่ออิฐแดงปิด ตรงนี้ครับ นี่ครับ ก็เสร็จทุกอย่างครับ ทั้งน้ำดี ท่อส้วม ท่อน้ำทิ้งทุกอย่างเรียบร้อยครับตอนนี้อยู่ในช่วงในการ เทพื้นปูนเข้าไปเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยครับเสร็จสมบูรณ์ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ คลิปนี้ก็ให้ความรู้และให้แนวทางในการทำงาน สำหรับ ห้องน้ำน็อกดาวน์ครับท่านผู้ชม ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ